สวัสดีค่ะ คิดยกกำลังสองวันนี้พูดคุยกับคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ เราพูดกันถึงเรื่องของนักการเมืองคนสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นที่รู้จักชื่อกันมานานแล้วนะคะสำหรับองซานซูจีถึงแม้ว่าตัวเธอนั้นอาจจะไม่ได้มีบทบาทในทางการเมืองมานานถึง 20 กว่าปี เพิ่งจะได้มามีบทบาทสำคัญทางการเมือง หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวมาเมื่อปี
ครับ
2 ปีนี้เอง แต่ว่าไปที่ไหนมีแต่คนต้อนรับนะคะ
ล่าสุดนี้ไปสิงคโปร์น่าสนใจมากเพราะว่าเธอไม่เคยไปสิงคโปร์เลยนะครับ
ค่ะ
ตลอดเวลาที่ถูกกักบริเวณอยู่ในพม่านั้นเนี่ย สิงคโปร์ก็ไม่เป็นมิตรกับเธอเท่าไหร่นะครับเป็นมิตรกับโน่นนะทหาร
ค่ะ ค่ะ
รัฐบาลทหารตลอด
แนบแน่นกับรัฐบาลทหารมากกว่าด้วยซ้ำ
ใช่ครับแต่ว่าที่น่าสนใจมากคือเมื่อองซานซูจีเยือนสิงคโปร์เมื่อเร็วๆนี้เนี่ย
ค่ะ
พิธีต้อนรับนี่โอ้โหเอิกเกริกเลยครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีหลี่เสียนหลงนี่เอาใจเป็นพิเศษทั้งที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านโดยตำแหน่งทางการเนี่ย
ค่ะ
จากนั้น
ไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจอะไรเลย
ไม่มีเลยแต่สิงคโปร์นี่ก็ปรับตัวเร็วนะครับเพราะรู้ว่า
ค่ะ
ยังไงยังไงบทบาทของเธอไม่ใช่ผู้นำฝ่ายค้านเท่านั้นในพม่าวันนี้หลี่เสียนหลงจึงเอาใจเป็นพิเศษให้พบทุกคนเลยนะครับตำแหน่งสำคัญสำคัญเนี่ยพบหมดเลยคือนายกเองแล้วก็โทนี่ตันท่านประธานาธิบดี
ค่ะ ค่ะ
และโกจกตง อดีตนายกและปัจจุบันก็เป็นรัฐมนตรีอาวุโสอยู่คนสำคัญทั้งหมดองซานซูจีได้ไปเยือนยกเว้นคนที่ดังที่สุดในสิงคโปร์ก็คืออดีตนายกลีกวนยู
อดีตนายก ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าเพราะว่าท่านป่วย ถ้าไม่ป่วยเนี่ยผมเชื่อว่า
อาจจะได้พบ
นายกก็จะต้องพาไป ให้เยี่ยมคุณพ่อ
ค่ะ
ให้อย่างน้อยที่สุดผมเชื่อว่าลีกวนยูก็อยากจะเจอองซานซูจีมากแต่เนื่องจากช่วงหลังสุขภาพไม่ค่อยดี ฉะนั้นพอ ไปถึงสิงคโปร์สิ่งที่ผู้คนวิเคราะห์การเมืองมองเนี่ยก็คือว่าความสัมพันธ์ระหว่างพม่ากับสิงคโปร์นี่ย้อนไปยาวนานทีเดียวนะครับ
ค่ะ
และ ประเด็นที่น่าสนใจมากๆคือก่อนจะกลับจากสิงคโปร์เนี่ยองซานซูจีก็เปิดแถลงข่าว
ค่ะ
นักข่าวคนหนึ่งถาม ว่า มีอะไรไหมที่ท่านมาเห็นในสิงคโปร์แล้วอยากจะเอาไปเลียนแบบสร้างขึ้นมาในพม่าบ้าง
ค่ะ
โหถามอย่างนี้นี่ ละเอียดอ่อนนะครับ
ค่ะ
แม่องซานซูจีนี่สุดยอดนะวิธีตอบเธอเนี่ยเธอเป็นนักการเมืองนักการทูตที่เก่งมาก คือนักข่าวถามใช้ภาษาอังกฤษว่าจะมีอะไรที่ท่านจะเอาไป recreate ไหมคือแค่ว่าอะไรที่สิงคโปร์ดีท่านเอาไปทำเลียนแบบ
ยกไปทำที่พม่าบ้าง
ซูจีตอบอย่างนี้ครับบอกว่า I don't think recreate is the word บอกว่าคงไม่ใช้คำว่า recreate คือสร้างใหม่หรอกใช้คำว่า learn ดีกว่าแปลว่าเรียนรู้ดีกว่า
ค่ะ เรียนรู้
แต่คำว่า
ค่ะ
learn ของเธอเนี่ยไม่ได้เรียนรู้ข้างเดียวนะครับ
ค่ะ
เธอบอกว่า เรียนรู้ซึ่งกันและกันก็แล้วกัน และที่น่าตื่นตาตื่นใจเพราะเธอบอกว่า สิงคโปร์เนี่ยมีประเด็นเรื่องความเป็นสังคมวัตถุนิยมมาก และชีวิตความเป็นอยู่ของคนสิงคโปร์นั้นก็ค่อนข้างจะมีแรงกดดัน มากเพราะว่าร่ำรวยพอรวยแล้วเนี่ยวิถีชีวิตคนสิงคโปร์ก็มีปัญหา
ค่ะ แข่งขันสูง
แข่งขันสูงกดดันมากนะเธอเลยบอกว่าอย่างเงี้ยไม่เอาพม่าไม่เอา
ไม่เอา ค่ะ
นะแล้วเธอก็แถมท้ายหยอดด้วยครับว่า บางทีนะสิงคโปร์เนี่ยอาจจะเรียนรู้จากพม่าบ้างก็ได้โดยเฉพาะเรื่องของชีวิตที่
ค่ะ
relax
อืม
way of life คือวิถีชีวิตที่สบายๆหน่อย
ค่ะ
แบบชาวพุทธแบบปล่อยวาง
ค่ะ
แบบไม่ไปยึดติดกับวัตถุมากเกินไปแต่ว่านักข่าวที่ถามผมเข้าใจว่าคงโตไม่ทัน
ค่ะ
เป็นนักข่าวสมัยเมื่อ 1996 กระมังครับ
ค่ะ
นี่เป็นชาวประวัติศาสตร์สำคัญเลยนะครับตอนนั้นแน่นอน
ค่ะ
ซูจีเป็นนักโทษหรือว่าถูกกักบริเวณโดยรัฐบาลทหารพม่า
ค่ะ
ลีกวนยูตอนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีคบหากับผู้นำทหารพม่า และเคยพูดประโยคนี้แหละประโยคนี้ต้องจารึกไว้อีกยาวนานลีกวนยูบอกอย่างนี้ครับว่า กองทัพพม่าเป็นสถาบันเดียวเท่านั้นในประเทศนั้นที่มีความสามารถในการรักษาเสถียรภาพของประเทศและป้องกันสงครามกลางเมือง
ค่ะ
แปลว่าความหวังของลีกวนยูในฐานะผู้นำสิงคโปร์ขณะนั้นเมื่อ17 ปีก่อนเนี่ยนะครับมองว่ายังไงยังไงก็ตามแต่
ทหาร
ทหารเท่านั้น เผด็จการก็เผด็จการเถอะลีกวนยูไม่แคร์เท่าไหร่เพราะในสิงคโปร์การปกครองมันก็กึ่งกึ่งเป็นเผด็จการพลเรือนพอสมควรนะครับแล้วก็ยังบอกครับลีกวนยูบอกว่ามี
ค่ะ
เครื่องมือของรัฐบาลอันเดียวเท่านั้นในพม่าคืออาร์มี่คือกองทัพ และพูดต่อจากนั้น ประโยคนั้นในปีนั้นขณะที่องซานซูจีนั้นเป็น ผู้ที่ถูกกดดันถูกกักบริเวณเนี่ยนะครับลีกวนยูบอกว่าถ้าผมเนี่ยเป็นซูจีเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าผมเนี่ยอยู่ข้างหลังรั้วนี่ดีกว่าเป็นแค่สัญลักษณ์ก็พอ เพราะว่าถ้าหากผมหมายถึงว่าถ้าผมเป็นซูจีแล้วก็ไปบริหารประเทศ 2-3 ปีและมีคนบอกว่าไร้ประสิทธิภาพเนี่ยแย่กว่าอีก
อืม
ก็แปลว่าแนะนำ ซูจีตอนนั้นว่าอย่าคิดใหญ่โตเลย
อยู่นิ่งๆเป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างหลัง
อยู่เฉยแค่สัญลักษณ์ก็พอ
ให้คนเชิดชูไปนานๆไม่ต้องลงมาทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแล้วไม่ได้ผลจะประสบความล้มเหลวไปในชีวิตที่เหลืออยู่
ครับ ถูกต้อง คิดดูสิครับว่าตอนนั้นอองซานซูจีจะได้ยินหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าตอนนั้นหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้อ่านนะครับอย่างมากก็ฟัง
ค่ะ
BBC ทางวิทยุเท่านั้นแต่เธอก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรคนพม่าในประเทศต่างๆใน Asean สมัยนั้นนะครับต่อต้าน
ค่ะ
ที่ลีกวนยูพูดอย่างนี้อะไรคุณหาว่ากองทัพเท่านั้นเหรอที่จะปกครองประเทศได้ ก็มีการเดินขบวนไปหน้าสถานทูตสิงคโปร์หลายแห่งนะครับประท้วง
ค่ะ
ลีกวนยู และพรรค NLD ของอองซานซูจีขณะนั้นก็ออกแถลงการสั้นๆเลยนะครับอย่างสุภาพนิ่มนวลแต่แข็งแกร่งก็คือว่ามิสเตอร์ลีเนี่ยเป็นคน smart เป็นคนเก่งคนฉลาดนายลีกวนยูเนี่ยเป็นคนฉลาด but he's not always right แต่เขาไม่ได้พูดถูกทุกเรื่องทุกครั้งนะ
ค่ะ
ก็คือบอกว่าเฮ้ยเรื่องอย่างนี้พูดกันไม่ได้คุณรู้อะไรคุณเข้ามาแทรกแซงก้าวก่ายเรื่องภายในของเราได้อย่างไร
ค่ะ
นี่คือประโยคประวัติศาสตร์ซึ่งอาจจะโชคดีหรือโชคร้ายไม่ทราบที่นักข่าวสิงคโปร์ที่มีการซักถามสัมภาษณ์อองซานซูจีไม่มีใครพูดถึงประโยคนี้
ค่ะ
ถ้าพูดถึงประโยคนี้ผมก็เดาไม่ถูกนะว่าอองซานซูจีจะตอบอย่างไร
แต่อย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นก็คือว่าผู้นำสิงคโปร์เนี่ยมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงปรับตัวให้เข้ากับสภาวะของโลกณปัจจุบันด้วย
ชัดเจนเลยนะครับ
ค่ะ
หลี่เสียนหลงเนี่ยระหว่างที่อองซานซูจีไปเยือนเนี่ยพูดชัดเจนบอกว่าอองซานซูจีจะเป็น president เป็นประธานาธิบดีที่มีความสามารถถ้าเธอได้รับเลือก
ค่ะ
ผมเชื่อว่าหลี่เสียนหลงเนี่ยจำประโยคที่คุณพ่อพูดเอาไว้ได้เมื่อ17 ปีก่อนยังไงยังไงก็พูดสกัดกั้นเอาไว้ก่อนเผื่อว่าใครเอ่ยประโยคนั้นจะได้อธิบายได้ว่าโอ้ยเราเห็นความเป็นจริงปัจจุบันละเราเชื่อว่าอองซานซูจีมีความสามารถแน่นอน
ค่ะ
ฉะนั้นผมก็เดาเอานะ ว่าระหว่างพูดคุยของหลี่เสียนหลงกับอองซานซูยีเนี่ย2 ต่อ 2เนี่ยหลี่เสียนหลงขอโทษ อองซานซูยีแทนคุณพ่อหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าอองซานซูยีเนี่ยจำได้แน่แต่ไม่พูดเท่านั้นเอง
ค่ะ
ไม่มีประโยคหลุดออกมาจากปากเธอเธอเป็นนักการทูตสุดยอดว่านี่ไม่ใช่จังหวะที่จะพูดถึงความหลังมองไปข้างหน้าดีกว่าฉะนั้นดูนะครับผมก็คิดเอาเองว่าหลี่เสียนหลงคงจะบอกอองซานซูจีว่า ถ้ายังไงยังไงประโยคที่คุณพ่อผมพูดเมื่อ17 ปีก่อนก็ลืมไปเถอะนะครับ
ค่ะ
เรามองไปอนาคตดีกว่านะครับ
ท้ายที่สุดแล้วอาจจะมองกันที่ผลประโยชน์ของทั้งสองประเทศในอนาคตก็ได้นะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ